สวัสดีค่ะ มาแล้ววันนี้ อยากกินต้องได้กินนะคะ พอดีนี่แม่มีฟองเต้าหู้อยู่นะคะ แล้วอันเนี้ยแช่น้ำไว้ละนี่มันก็จะนิ่มแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเลาะส่วนที่เป็นเป็นไต ไตหมายถึงส่วนที่มันแข็งๆนะคะ เออเดี๋ยวหาก่อน แม่สักครู่ก่อนตอนแช่ แม่ก็ทำไปละ มันก็จะแข็งๆแบบนี้ม้วนๆแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาออกนี่เนี่ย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 เขาเรียกไตเห็นไหมเนี่ย มันไม่นิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลาะออก อันนี้แม่ได้แช่น้ำไว้เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวมาดูส่วนผสมของไส้นะคะ วันนี้ก็จะมีกุ้ง พอดีวันนี้แม่ใช้กุ้งลายเสือนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นมันมีแต่กุ้งลายเสือเนาะ กุ้งขาวหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีรากผักชี เดี๋ยวก็จะมีกระเทียมนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ปอกค่ะเพื่อนๆ ลืมพอดีเลยค่ะลืม แล้วก็นี่ก็จะมีพริกไทยนะคะ วันนี้เราใช้พริกไทยป่นนะคะ มีเนื้อไก่ค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปปอกกระเทียมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเอานี้นะคะ ติวก่อน โอ้ย พูดภาษาจีนติวเลย ติวภาษาจีนเรียกว่าทิ้งนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไป ทิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแกะกระเทียม แล้วก็จะมาเอาไตของฟองเต้าหู้ออกให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันต่อไปค่ะ ปุ๊บเสร็จกระเทียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเนื้อไก่ที่แม่สไลด์ไว้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่เดี๋ยวแม่จะเอาไว้ทำข้าวผัดนะคะ อันนี้ แยกไว้ต่างหากนะคะ นี่ อันนี้ก็เลาะไว้เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูการปั่นนะคะ อึ๊บ นี่ โถปั่นค่ะ ใช้กุ้งลงไปนะคะ ทั้งหมดห้าถึงหกตัวพอ นะแต่แม่ไปไปทั้งหมดแปด นะจ๊ะ เสร็จแล้วทีนี้ตามด้วยเนื้อไก่ เนื้อไก่แม่จะใส่ทั้งหมดเลย นี่ใส่ไป รากผักชีใส่ไปทั้งต้นเลยค่ะ ใส่ไป แบบนี้ แม่จะหั่น ครึ่งกลางเลยนะ แต่ว่าไม่เอาใบ ก็จะมีติดนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เพื่อความสีสัน กระเทียมใส่ไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพริกไทยค่ะเพื่อนๆ นี่พริกไทย บีบใส่ลงไปเลย กะให้ได้แบบประมาณ หนึ่งช้อนชา อ่ะ ได้ละ ลงไปเยอะอยู่นะ <laughs> นี่เดี๋ยวแม่ขอตัวเอาไป อ่าแม่ลืม จริงๆเดี๋ยวเราต้องใส่นะคะ มีผงแม็กกี้ อ่า ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ติดโควิดนะคะ แม่ก็จะหลงหลงลืมๆค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมนูอยากกินของแม่นะคะ มันก็จะปั๊มปั๊มเป๋อๆนิดนึงนะ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะ มาค่ะ แม่ได้ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวจะมาตามด้วยนะคะ นี่ซีอิ๊วขาวประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะเหมือนตาเด็กสมบูรณ์นะคะ โบโบ ที่ใช้อยู่ กะให้ได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมัน หอย นี่เลยตามมีแพนด้า นี่นะคะ น้ำมันหอยก็ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ได้แค่นี้แล้วโถในโถปั่นนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปปั่นก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ เปิดฝาหม้อเลยนี่ นะคะโหกลิ่นหอมมากเลย กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวแม่ขอเอาตักใส่ชามก่อนนะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอามาใส่นะคะ บนฟองเต้าหู้ นี่ เกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ จะเหนียวเหนียวนะคะ เนื่องจากว่าเราใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเกลี่ยให้ทั่วแผ่นก่อนนะคะ นี่ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะพับ ไปตรงมุมนิดนึง แล้วเราก็จะมาม้วนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอพับตรงนี้ให้ได้มุมก่อน แปะแปะ เสร็จแล้วเราก็กลิ้งไปนะคะ นี่ค่ะ พับออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดตกแต่งตัวปีกนะคะ นิดนึง นี่ ให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาพักไว้แล้วก็ทำต่อนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ขอตัวทำก่อนนะคะ ค่ะ แม่จะพามาทอดนะคะ เต้าหู้นะคะ ที่เราได้ห่อไว้นะคะ อุ้ย ไม่ใช่เต้าหู้ ฟองเต้าหู้นะคะ นี่ ที่เราได้ห่อไว้ อันนี้ก็จะเป็นพับนะคะ พอหลังๆมาขี้เกียจค่ะเพื่อนๆ ก็เลยม้วนซะเลย นี่ นะคะ นี่เลย กำลังทอดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทอดข้างนอกกรอบๆเลยนะคะ นี่ที่พับไว้นะคะ ทอดปุ๊บหอมปั๊บเลยนะคะ เพราะว่า เรานะคะ ได้ใส่สามเกลอลงไปด้วยนะคะ มันก็เลยหอมมากๆเลย ที่พับไว้ก็ไม่ได้อ้านะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าพักไว้นะคะ เขาก็จะติด ไม่เชิงติดนะ เนี่ย เขาก็จะอยู่กัน คงทน นี่เลย เดี๋ยวยังไงแม่ขอตัวทอดต่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวทอดเสร็จออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทำนะคะ ฟองเต้าหู้ทอดของแม่นะคะ แม่จะไม่ได้เอาตัวของฟองเต้าหู้ไปนึ่งก่อนนะคะ เพื่อนๆ แม่ห่อไว้แล้วก็พักไว้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ถ้าเราเอาไปนึ่งแล้วนะคะ ข้างนอกมันจะกรอบ ข้างในมันจะยิ่งแข็งนะคะ มันจะยิ่งสุกไปนะคะ เพื่อนๆ มันจะแข็งไม่อร่อยนะคะ เราก็นำมาทอดแบบนี้เลยนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหม สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศกันนะคะ เดี๋ยวขอทอดต่ออีกสักนิดนึงนะคะ ให้เขาเหลืองกรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมานะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมัน นี่เลย หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ อยากให้แบบวิดีโอมีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวขอทอดต่อกันนะจ๊ะนี่นะคะเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก็จะตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ มาค่ะนี่ค่ะเดี๋ยววันนี้แม่จะทานกับน้ำจิ้มไก่นะคะเพื่อนๆนี่เลยเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะคะยังไงแม่ขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราอยากทานอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะอยากกินต้องได้กินนั่นเองฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาดูคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย